เจ๊มดแดง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัฟ นิวโค กัฟ นิวโค หุ้นครบเครื่องวันนี้นักลงทุนจะตีมูลค่ากัฟเท่าไรของจริง ปรากฏบนกระดานแล้ว เค เอส เอส บอกไปกัฟคาดกำไรปกติปี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด F ทำจุดสูงสุดต่อเนื่องบนการเติบโตเฉลี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป้า ห้าสิบหกจุดห้า บาทต่อหุ้น ธนาล้มซื้อหุ้นคืนบอร์ดธนาลงมติยกเลิกโครงการซื้อหุ้นคืน ยี่สิบเจ็ด ล้านหุ้น วงเงิน สามสิบ ล้านบาท เพื่อเตรียมกระแสเงินสดสำหรับรองรับความผันผวนจากสถานการณ์เศรษฐกิจในภาวะปัจจุบัน เดลต้าสร้างโรงงานผลิตกลุ่มผลิตภัณฑ์ ซี พี บี จี เดลต้าทุ่ม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ซื้อที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ในโครงการ Area the Eastern Gateway สร้างโรงงานผลิตกลุ่มผลิตภัณฑ์ ซี พี บี จี และอื่นๆ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม